Evangelion อนิเมะอมตะตลอดกาลยุค เก้าสิบ ผมคงไม่ต้องพูดถึงความยอดนิยมของอนิเมะเรื่องนี้ หลายๆคนก็คงรู้กันดีอยู่แล้ว ดูจากชาร์ตเพลง opening ตลอดกาลของชาวญี่ปุ่น จบจนถึงปัจจุบันนี้ opening ของอนิเมะเรื่องนี้ยังคงเป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน มีอนิเมะออกมามากมายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนเลยที่สามารถโค่นเรื่องนี้ลงได้ ในยุคนั้น Evangelion ได้สร้าง Impact ต่อวงการอนิเมะและผู้คนในสังคมญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก จบจนไปถึงประเทศข้างเคียงอย่างจีนด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะกับเหล่าเด็กหนุ่มในยุคนั้น ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเหล่าผู้ก่อตั้งมิโฮโย Tech Otaku Save the World ทุกคนยังจำเพลงปิดของ Evangelion ได้ไหมครับ Fly Me to the Moon แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเกมแรกที่ค่ายมิโฮโยสร้างขึ้นคือเกมอะไร Fly Me to the Moon ใช่แล้วครับ เพลง Fly Me to the Moon ของ Evangelion คือแรงบันดาลใจให้เหล่าผู้ก่อตั้งมิโฮโยสร้างเกมของพวกเขาขึ้นมา และตัวละครตัวแรกที่ค่ายนี้สร้างขึ้นมาก็คือเคียน่านั่นเอง และในท้ายที่สุดน้องเคียน่าก็ได้ไปดวงจันทร์สมใจแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของมิโฮโยนั่นเอง โดยประธานเว่ยหนึ่งในผู้ก่อตั้งมิโฮโยได้ออกมาพูดเองในวิดีโอสัมภาษณ์ของเขา เดี๋ยวผมจะแปะ link vdo ไว้ใต้คลิป ถ้าใครอยากรับชมก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนในวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ สิ่งที่ Honkai Impact Third เหมือนหรือคล้ายคลึงกับ Evangelion คำเตือน สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้มีสปอยเนื้อเรื่องเล็กน้อย ถ้าใครไม่อยากโดนสปอยก็ขอให้ปิดไปก่อน แต่ถ้าคุณเคยดูมาก่อนแล้ว หรือยอมรับได้ก็ไปฟังกันเลยครับ หนึ่ง ชื่อ Honkai Impact Third ถ้าใครเคยดู Evangelion มาก่อน ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่า Impact Third เป็นอย่างดี โดยใน Evangelion จะใช้คำว่า Third Impact ซึ่งเป็นการปะทุที่ทำลายล้างมนุษยชาติ คล้ายๆกับการปะทุของฮงไกใน Honkai Impact Third และทั้งสองเรื่องยังเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เป็นภัยต่อมนุษยชาติ โดยใช้คำว่า Impact ต่อท้ายเหมือนกันทั้งคู่ เช่น First Impact Second Impact Third Impact Fourth Impact Fifth Impact ต่อไปเรื่อยๆ ยังไม่พอทั้งสองเรื่องยังเริ่มดำเนินเรื่องราวหลังจากการเกิด Second Impact หรือการปะทุครั้งที่สองเหมือนกันด้วย ในฮงไคก็คือเนื้อเรื่อง Chapter หนึ่ง ที่เราได้เจอกับเคียน่าในโหมดเนื้อเรื่องของเกม ส่วนใน Evangelion ก็คือตอนแรกของเรื่องเลย ที่เราได้เห็นชินจิพระเอกของเรื่อง ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากการเกิด Second Impact เหมือนกัน เป็นไงครับ แค่ข้อแรกก็เหมือนกันสักขนาดนี้ เรียกได้ว่า Honkai Impact third ได้รับแรงบันดาลใจจาก Evangelion มาอย่างท่วมท้นจริงๆ สอง setting โลก ใน Honkai Impact third คือโลกที่เหมือนกับโลกความจริง แต่มนุษย์ต้องต่อสู้กับฮงไค สิ่งที่จะคอยทำลายล้างอารยธรรมมนุษย์ ส่วนใน Evangelion พื้นฐานโลกคือเหมือนกันเลย เป็นโลกที่เหมือนกับโลกความจริง แต่มนุษย์ต้องต่อสู้กับการลุกรานของเหล่าเทวทูต สาม เนื้อเรื่อง ความสูญเสีย และความเจ็บปวด โดยทั้งสองเรื่องนี้ เนื้อเรื่องจะไปในทิศทางเดียวกัน มิตรภาพ การต่อสู้ ความเสียสละ ความสูญเสีย ความเจ็บปวด ส่วนตัวผมคิดว่า Evangelion จะมีความมืดมนและชวนปวดหัวมากกว่า มีเรื่องของจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยแสดงออกมาผ่านตัวละครเอกอย่างชินจิ เช่น ฉากแยมขาวในตำนานเป็นต้น และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนในฮงไคจะ soft ลงมาหน่อย จะเน้นไปที่มิตรภาพ ความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่า แต่ถ้าเกิดตัวละครตัวไหนตายขึ้นมา ก็จะสาดความเจ็บปวดอันรุนแรงใส่ผู้เล่นได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะกับเหล่ากัปตันที่อวยตัวละครนั้นๆอยู่ สี่ แฮชเชอร์ และเทวทูต ในโลกของ Honkai Impact third มนุษย์ต่อสู้กับฮงไกก็จริง แต่ฮงไกเป็นเพียงแค่นามธรรม ความหมายที่แท้จริงหรือรูปร่างที่แท้จริงของฮงไกยังไม่ปรากฏออกมาอย่างแน่ชัด แต่ฮงไกจะแสดงผลออกมาผ่าน ภัยธรรมชาติ โรคระบาด และแฮชเชอร์ แฮชเชอร์เป็นตัวตนที่รับใช้ฮงไก และมีพลังมหาศาลเทียบเท่ากับเทพเจ้าเลยทีเดียว และแฮชเชอร์นี่เองที่เป็นศัตรูตัวหลักของมนุษยชาติ เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของฮงไกที่จะทำลายล้างอารยธรรมมนุษย์เลยก็ว่าได้ ใน Honkai Impact third จะเรียงลำดับแฮชเชอร์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหลังตามลำดับ หลักๆจะมีแฮชเชอร์ที่หนึ่งถึงแฮชเชอร์ที่สิบสามและแฮชเชอร์แห่งจุดจบ ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ ส่วนใน Evangelion ศัตรูหลักๆของมนุษย์ก็คือเทวทูต ซึ่งก็มีการเรียงลำดับเหมือนกัน และในภาค Rebuild ก็มีจำนวนเทวทูต สิบสาม ตนเหมือนกันอีกด้วย ห้า ตัวละคร ในรายการสัมภาษณ์ของท่านประธานเว่ยได้บอกเอาไว้ว่าตัวละครโปรดของเขาใน Evangelion ก็คือคาสึรางิ มิซาโตะ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายยุทธการของเนิร์ฟ ส่วนในฮงไกอย่างที่หลายๆคนทราบกันดี ตัวละครโปรดของท่านประธานเว่ย ก็คือมูราตะฮิเมโกะนั่นเอง ซึ่งท่านประธานยังเคยจัดงานวันเกิดสุดยิ่งใหญ่ให้กับฮิเมโกะอีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าทั้งสองตัวละครนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกันมาก อย่างเช่น มีอายุที่พอๆกัน ตำแหน่งหน้าที่ ที่คล้ายกัน ลักษณะนิสัยที่เหมือนๆกัน เช่น การติดแอลกอฮอล์เป็นต้น ภูมิหลัง ที่สูญเสียพ่อเหมือนกัน แม้แต่ชื่อยังคล้ายกัน มิซาโตะกับฮิเมโกะ เรียกได้ว่าท่านประธานเว่ย เอามิซาโตะมาอยู่ในจักรวาลฮงไกเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่ง ที่คล้ายกันมาก แค่ดูก็รู้เลย คือเทสลาและอาสึกะ ทั้งหัวสีส้มเหมือนกัน ทรงผม twintail เหมือนกัน ลักษณะนิสัยที่แก่นแก้วเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คงจะเป็นเทสลาเป็นพวกเนิร์ด ส่วนอาสึกะเป็นสายลุยสายบวกนั่นเอง นอกจากนี้น้องอาสึกะยังเคยมาโลดแล่นในจักรวาลฮงไกด้วยนะ ตอนที่ฮงไกมี collab กับ Evangelion ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และถือว่าตัวละครอาสึกะเป็นตัวละครที่ rare มากๆเลยในฮงไก แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ในเมื่อมีอาสึกะแล้ว แล้วเรล่ะ มีตัวละครไหนในฮงไก ที่เหมือนกับเรหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่า เท่าที่ผมดูมายังไม่มีตัวละครไหนที่เหมือนกับเร แต่ ถ้าพูดถึงด้านลักษณะนิสัยแล้วเราก็ มีตัวละครหนึ่งในฮงไก ที่มีนิสัยคล้ายคลึงกับเร นั่นก็คือ โบรเนีย โดยที่เรนั้นเป็นโคลนนิ่งที่ถูกสร้างขึ้น ทำให้เธอเป็นเหมือนกับเด็กทารก ในร่างของเด็กสาว มีหลายๆครั้งที่เธอไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างได้ แต่เธอก็พยายามที่จะทำความเข้าใจและเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะในอนิเมะรีบิวภาคสุดท้าย ขอบอกไว้เลย ถ้าคุณจะทำกับเรของผมแบบนี้นะ คุณเอามีดมาแทงผมเลยดีกว่า มาที่โบรเนีย เธอเป็นเด็กกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่ไปในเหตุการณ์ Second Impact หลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเธอ ทำให้เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองและหลายๆส่วนในร่างกาย เรียกได้ว่ามันทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์ไซบอร์กไปเลยก็ว่าได้ ในการผ่าตัดนี้เองทำให้เธอสูญเสียอารมณ์และความรู้สึกไปด้วย เช่นเดียวกันกับเร โบรเนียก็พยายามเรียนรู้ และเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเช่นกัน ตัวละครสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือเซเล่ วอลเลเล่ใน Honkai Impact ซึ่งชื่อของเธอนั้นมันเหมือนกับองค์กรเซเล่ใน Evangelion ผู้ที่อยู่เบื้องหลังองค์กรเนิร์ฟอีกทีหนึ่ง โดยคำว่าเซเล่ในภาษาเยอรมันแปลว่าวิญญาณ ส่วนคำว่าวอลเลเล่ในภาษาเยอรมันจะแปลได้ว่าตะกละ ถ้าเอาทั้งสองคำมารวมกัน ชื่อของเธอก็จะแปลได้ว่า วิญญาณที่ตะกละ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีความหมายแฝงอะไรต่อเนื้อเรื่องในฮงไกที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่ คงต้องรอติดตามกันต่อไปหก องค์กรที่ปกป้องมนุษยชาติ ในฮงไกเริ่มแรกเราจะรู้จักกับองค์กรชิกซอว์ซึ่งใช้วอลคิเลียที่เป็นเด็กสาวในการต่อสู้ ส่วนใน Evangelion เริ่มแรกเราจะรู้จักกับองค์กรเนิร์ฟที่ใช้หุ่นอีวาในการต่อสู้ โดยมีเด็กวัยรุ่นเป็นคนขับหุ่น ทั้งสององค์กรมีแนวทางที่คล้ายกันมาก โดยในตอนแรกก็ประกาศตัวว่าเป็นผู้ปกป้องมนุษยชาติ แต่แท้ที่จริงแล้วทั้งสององค์กรมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ โดยใช้คำว่าปกป้องมนุษยชาติเป็นฉากบังหน้า ทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้กับสิ่งนี้ และในเวลาต่อมาก็ก่อตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมา เพื่อขัดขวางองค์กรเก่า และปกป้องมนุษยชาติอย่างแท้จริงในฮงไก องค์กรใหม่ที่ตั้งขึ้นมาจะใช้ชื่อว่า Anti Entropy ส่วนใน Evangelion จะใช้ชื่อว่า Wheeler เจ็ด เป้าหมายของผู้นำองค์กร ชิกซอว์และเนิร์ฟ นอกจากตัวองค์กรที่คล้ายกันแล้ว ตัวผู้นำเองก็ยังมีเป้าหมายที่เหมือนกันด้วย โดยผู้นำของชิกซอว์คือ บิชอป ออตโต อโพคาลิปส์ ส่วนผู้นำของเนิร์ฟสาขาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสาขาหลักในเนื้อเรื่อง ก็คืออิคาริเกนโด ซึ่งเป็นพ่อของตัวเอกอย่างอิคาริชินจิ และทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำมาทั้งหมด ก็เพียงเพื่อเป้าหมายเป้าหมายเดียว เป้าหมายง่ายๆ แต่มีพลังมหาศาลต่อชายหนุ่ม นั่นก็คือ ทำเพื่อผู้หญิงที่ตัวเองรัก พวกเขาทำเรื่องแย่ๆใส่คนอื่น อย่างเกนโดก็ทิ้งลูกชายอย่างชินจิตั้งแต่เด็ก พอชินจิโตขึ้น เกนโดก็เรียกชินจิมาใช้งานโดยไม่สนใจความรู้สึกของลูกเลยว่าจะเป็นยังไง เพียงเพื่อเป้าหมายของตัวเองที่จะได้กลับไปอยู่กับคนรักอีกครั้งหนึ่ง ส่วนออตโต้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เขาคือที่สุดของความเลว เพราะเขาทำให้ผู้คนมากมายต้องล้มตายและทรมาน เพียงเพื่อเป้าหมายของเขาที่จะชุบชีวิตคนรักกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่นั้น ผมไม่ขอสปอยแล้วกัน ก็ให้ทุกคนไปติดตามกันเอาเองนะครับ แปด Project Stigma กับแผนพัฒนามนุษยชาติ ซึ่งทั้งสองแผนมีแนวความคิดที่คล้ายกัน นั่นก็คือการรวมทั้งร่างกายและจิตใจของมนุษย์ทุกคน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นการวิวัฒนาการครั้งใหญ่ของมนุษย์ เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคที่มนุษย์กำลังเผชิญหน้าอยู่ โดยใน Evangelion จะเปลี่ยนมนุษย์ทุกคนกลายเป็นน้ำส้มแฟนตา ส่วนในฮงไกมนุษย์ทุกคนจะสูญเสียกายเนื้อและไปหลอมรวมกันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตจินตภาพ เก้า Dead Sea Scrolls หรือม้วนคัมภีร์เดดซี ทั้งสองเรื่องมีการอ้างอิงถึง Dead Sea Scrolls ทั้งคู่ โดย Dead Sea Scrolls เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงบนโลกของเรา ถูกค้นพบแถวทะเลเดดซีในตะวันออกกลาง นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อ Dead Sea Scrolls ซึ่งทะเลเดดซีเป็นทะเลที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ เพราะทะเลเดดซีเป็นทะเลที่มีความเค็มมากที่สุดในโลก มนุษย์สามารถลอยตัวได้โดยที่ไม่ต้องว่ายน้ำเพราะความเค็มของมัน เนื้อหาส่วนใหญ่ของ Dead Sea Scrolls จะเกี่ยวข้องกับศาสนายูดาห์ ใน Evangelion องค์กรเซเล่จะทำตามแผนที่ถูกเขียนเอาไว้ใน Dead Sea Scrolls ส่วนในฮงไกองค์กร Anti Entropy เป็นผู้ค้นพบ Dead Sea Scrolls จากอารยธรรมยุคก่อน และใช้มันสร้างวิทยาการต่างๆ และยานซีลีนขึ้นมา ยานที่พวกเคียน่าบุกเข้าไปในเนื้อเรื่อง chapter หนึ่งนั่นเอง สิบ หุ่นรบ อย่างที่รู้กันว่า Evangelion จะใช้หุ่นชีวภาพที่ชื่อว่า อีวา ในการต่อสู้กับเหล่าเทวทูต ส่วนในฮงไกจะใช้วาลคิเรียต่อสู้กับแฮชเชอร์เป็นหลัก แต่รู้หรือไม่ ในฮงไกเองก็มีหุ่นรบเหมือนกัน ซึ่งหุ่นนั้นก็คือหุ่นอาราฮาโตะ และเป็นหุ่นที่พ่อเคียน่าชื่นชอบอีกด้วย และก็ได้ปรากฏตัวออกมาในแอนิเมชัน Reburn ของ Honkai Impact third ซึ่งดีไซน์ของหุ่นมันช่างคล้ายกับหุ่นอีวาซะเหลือเกิน แหม เรียกได้ว่าชอบอะไร ก็จับยัดเข้ามาในฮงไกหมดเลยนะพี่หมี แถมเพลง ในข้อนี้ทั้ง Honkai Impact third และ Evangelion อาจจะไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกัน แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสองเรื่องมีเพลงประกอบที่ไพเราะและมากมายเหมือนกันทั้งคู่ จนมันมีคำแซวที่บอกว่ามิโฮโยะไม่ใช่ค่ายเกม แต่เป็นค่ายเพลงที่พอทำเกมได้นิดหน่อย ส่วนที่ว่าจะมีเพลงอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวในอนาคตผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเพลงที่ผมชอบของทั้งสองเรื่องเอาไว้ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ สิ่งที่ Honkai Impact third เหมือนกันกับ Evangelion ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่ Honkai Impact เหมือนกับ Evangelion แต่ผมยกมาพูดได้แค่ สิบ เรื่องเท่านั้น เพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ Honkai Impact third ได้รับ reference มาจาก Evangelion มันมีรายละเอียดยิบย่อยอีกมากมาย ทำให้ไม่สามารถหยิบเอามาพูดได้ทั้งหมด ก็ถ้าเนื้อหาผิดพลาดตรงไหน หรือมีอะไรที่คุณคิดว่าเหมือนกันอีก แต่ผมไม่ได้เอามาพูด ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปละ เจอกัน